ไปจ้ะ สวัสดีจ้า วังนี้เป็นของจริงนะคะ <laughs> สาวดาพากินพาแซ่บมาแล้วจ้าพี่น้อง วันนี้พามากินเมนูง่ายๆจ้ะ แต่สุดแสนจะอร่อย หากินยากแล้วจ้ะพี่น้อง ขนมจีบจ้า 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 เลขเข้ามาจ้า <laughs> ขนมจีบพี่น้อง สูตรโบราณดั้งเดิม แซ่บการันตีร้านนี้เด็ด น้ำจิ้มแซ่บแฮงจ้า ข้อยสิบอกไว้ให้ฮู้ มาเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ โรยกระเทียมอีกก่อนพี่น้อง ข้อยมัก มาเด้อจ้ะ นี่ เอาไปคนๆ ไปวนๆ ค่ะ นี่คนๆ วนๆ นะคะ แล้วก็หม่ำค่ะ ใส่ปาก ครับ ข้อยมักเฮ็ดจั่งซี้ ให้น้ำมันเข้าพี่น้อง เอาไปจุ่มไปนอนแช่ไว้ จักจักจักเป็นฮู ใส่ซ้อนสดเด้ ขออภัยคนนอนดึกนะคะ <coughs> เพราะบ่ได้ทำร้ายไผเด้อพี่น้อง มาจ้ะ ขนมจีบสูตรโบราณ หอม หอมกระเทียม คนๆ วนๆ ค่ะ เข้าปากค่ะ เอาไปนอนน้ำก่อนพี่น้อง <laughs> คือจั่งควายนอนในน้ำ เอาไปนอนน้ำไว้ค่ะ แช่ค่ะ ให้มันดูดพี่น้อง นี่ ดูดน้ำเข้าไป วิธีกินไผมันจ้ะ แต่ว่าข้อยกินจั่งซี้ ปาด ไปจ้ะ สุดยอด บ่เคยผิดหวัง จั่งซั้นล่ะจ้าพี่น้องจ๋า <laughs> คลิปขนมจีบโบราณค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อจ้า แฟนคลับ FC บ่ว่าสิเป็นภายในประเทศ ภายนอกประเทศ แล้วก็พี่น้อง สปป.ลาวจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สาวดาขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย